মই বুঢ়ী আছে নাভাবা নাই ঘৰতে บ้าอยู่ที่นี่เจ้าของบ้านจะเป็นอะไรไหมปูไม่เป็นอะไรเ <c oughs> จ้าของบ้านจะมีแต่ร่ำรวยโชคดีลมเย็นเป็นสุขคือบุญบารมีที่ซํำบุญร่วมกันมาไม่ต้องกลัวนะบางคนกลัวแบบเจอสิ่งนี้มาจะไม่ดีแต่ที่ไหนดา่าสิ่งนี้ที่มาอยู่ด้วยเนี่ยแหละจะนำโชคลาบมาให้และก็บารมี

หมาบริวารมาให้เขาดูด้วยคนระับบริวารมันอู่ด้วยก็ที่เล็กกระเทียมแบบบางคนบางคืนตอนกลางคืนถ้าเรนมีทายตอนปอดเปลือเดินอยู่เนี่ยอยู่มาเฮาอีู่ลูกกูทายขอดเปลือเดินสบายแล้วเล่นปูอยู่แล้วเดินอยู่เดินอยู่ในบ้านเนี่ยอ่างขาางใหญ่กว่านี่อ่างใหญ่กว่านี้ งานเห็นแล้วคนสะดุกขคือเก่าบ่จ้าเออเออนี่ฮะผ่นมืแล้วค่อยกินน่าจะได้หวังกำลังดีให้ได้ด้วยกำลังดีเหมือนเะาไงเขาบอกลูกแก้วเป็นเชื้อต้องไปหาต้องงมดูบอกเน็กดูเชื้อหนู